สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามคาดไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของอุดรธานีครับท่านที่เออทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอดีตนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยได้ทำการขึ้นโอภาปราศัยครับท่านครั้งแรกนะเนี่ยในรอบ ยี่สิบ ปีหรือว่า สิบแปด ปีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นบ้างจ้าโอ้ยตอนนี้มีคนดิ้นอย่างคับคั่งนะครับท่านผู้ชมอย่างเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเตรียมจะไปเอาผิดทักษิณแล้วถามเพราะอะไรจ้ะเนี่ยหลังจากทักษิณชินวัตรขึ้นเวทีปราศัยนะครับท่านผู้ชมบอกพี่น้องประชาชนว่าเนี่ยเออเลือกสสคนนี้นะไม่ใช่ผู้สมัครนายกอบจคนนี้นะถ้าเกิดจำไม่ได้ก็เลือกผมแล้วกันนะเนี่ยทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยตอนนี้นักร้องนะครับท่านผู้ชมเตรียมแล้วนะเนี่ยตอนนี้ได้เหยื่อแล้วถามเหยื่ออะไรวะเนี่ยเออเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วจะสอยสำเร็จไหมจ้าไม่ได้อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดฟันธงครับท่านสอยไม่สำเร็จนะเนี่ยโดยวันนี้ครับท่านทักษิณทำให้สลิ่มเดือดไม่หยุดยั้งนะเนี่ยหลังจากที่กุมภาวาปีครับท่านครับข้างกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะที่สนามบินอุดรนะครับท่านผู้ชมข่าวสดส่งเข้าประกวดมาแบบนี้โดยแบบนี้ละแบบไหนมึงก็อ่านมาสิว่าเนี่ยกำลังอ่านครับท่านสนามบินอุดรธานีแตกนะครับเสื้อแดงนักการเมืองแห่ต้อนรับทักษิณชินวัตรนะเนี่ยตะโกนลั่นไว้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยชูป้ายคิดฮอดพ่อใหญ่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้เหรอเนี่ยเฮ้ยประชาชนทำไมมากันเยอะแบบนี้ถามทำไมจ้าเนี่ยจ้างมาหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะมีคำถามแบบนี้มานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปวะเนี่ยไม่อาจบอกได้นะครับท่านโอ้ยก็เป็นที่จับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมไปเจอลูกน้องประวิตรครับท่านถามที่ไหนอีกแล้วสนามบินนี้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้มาเรื่องทักษิณหรือเปล่านั่นเนี่ยโดยไอ้หมอไอ้ไพบูลย์ตอนนี้ไอ้ผามาดมันเพี้ยงกูไปแล้วแล้วตอนนี้มีภารกิจอะไรไหมจ๊ะโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเข้าเรื่องของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ณัฐวุฒิใสยเกื้อครับท่านคืนฟอร์มนะเนี่ย on stage อีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ยังคงโอภาปราศัยได้ดีอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้ไม่รู้ไพบูลย์ส่งมาหรือไอ้ไม่ใช่ไอ้ป้อมส่งมาหรือเปล่านะครับสำหรับไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนนะเนี่ยหลังจากโผล่หัวกระบาลครับท่านที่สนามบินอุดรธานีก่อนก่อนทักษิณชินวัตรจะ landing หนึ่งชั่วโมงนะเนี่ยแล้วก็แซวตัวเองผมมากินมาม่านะครับท่านผู้ชมหลังจากทักษิณครับท่านเฮ้ยทักษิณนี่ก็ร้ายเหลือเกินนะเนี่ยมีการดักนะครับท่านผู้ชมไม่รู้พวกสลิ่มลอดช่องทั้งหลายแหล่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยดรทักษิณถามมีอะไรอีกแล้วจ้ะเนี่ยเฮ้ยวันนั้นไปทำอะไรกันนะเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลไปทำอะไรกันนะเนี่ยที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอ๋อมากินมาม่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไพบูลย์เลยเอามาใช้ด้วยครับท่านและอนุทินเป็นอย่างไรบ้างจ้าอนุทินก็มานะครับท่านผู้ชมบ้านจันทร์ส่องหล้าวันนั้นนะเนี่ยแต่อนุทินไม่ได้กินมาม่าเว้ยเฮ้ยอนุทินกินอะไรกินไวๆนะครับท่านผู้ชมไวๆนี่ไม่ใช่กินแบบรีบๆนะครับท่านแต่เป็นบะหมี่นะเนี่ยที่ชื่อไวๆแล้วจะทำอะไรได้ไหมจ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่รู้ว่าประวิตรเบอร์หนึ่งนะเนี่ยที่อยากจะเป็นนะครับท่านส่งไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนมา ศึกษาหรือเปล่านะเนี่ยเฮ้ยทักษิณพูดอะไรวะเนี่ยเราต้องจดเราต้องจำนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้เอามาต่อยอดนโยบายของเราเอาแล้วมึงไม่คิดเองคิดเองภาษาหอกดาบอะไรสมัยที่มันเป็นรัฐบาลรอบก่อนนะครับท่านผู้ชมจำได้เลยพลังประชารัฐนะเนี่ยหาเสียงค่าแรงสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านว่ามาเพราะอะไรไอ้ไพบูลย์มึงไปสอดแนมให้ดีนะเมื่อกูอยากเป็นเบอร์หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมขออภัยครับท่านในใบหน้าอัน ทุเรศทุลังเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้ตั้งใจครับท่านแล้วมึงจะทำทำไมวะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เว้ยเฮ้ยทักษิณชินวัตรโดนแล้วนะเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งถามโชว์ไอ้โดนเรื่องอะไรโอ้ยทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมหลังจากสลิมเดือดหรือเปล่าไม่อาจบอกได้ครับท่านทักษิณโชว์นั่งเครื่องบินนั่นเนี่ยชั้น low cost นะครับท่านผู้ชมช่วยเพื่อไทยหาเสียงนายกอบจอุดรธานีเสื้อแดงแห่ต้อนรับครับท่านแล้วสลิมเป็นอย่างไรบ้างจ้าสลิมฉะนะเนี่ยแบบนี้มันสร้างภาพแน่นอนกันเลยทีเดียวถามสร้างภาพยังไงวะเนี่ยทำไมนะเนี่ยมีเงินเป็นหมื่นล้านแล้วยังไงต่อเฮ้ยมันนั่งเครื่องบินชั้นประหยัดแบบนี้มันทำได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมแล้วน้องนัทไม่คิดจะวิจารณ์บ้างเหรอจ๊ะเนี่ยเงินของเขานะครับท่านผู้ชมผมไม่มีหน้าที่จะเข้าไปเสือกครับท่านได้เห็นสลิมลอดช่องบางตัวนั้นเนี่ยมันดิ้นไปวันๆก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้อึ่งอึ่งอ่างคางดำครับท่านออกมาดิ้นพ่านอย่างไม่หยุดยั้งนะเนี่ยชั้นสิบสี่ทักษิณจบแล้วชั้นสิบสี่แพทองธารเตรียมเตรียมจะจบนะเนี่ยจะต้องเอ้ยไปพ้นจากการเป็นรัฐบาลพ้นจากนายกรัฐมนตรีด้วยประเด็นนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ตอนแรกเป็นอย่างไรตอนแรกก็ฟันธงนะเนี่ยอิงไว้เฮ้ยจะจบแล้วเดือนตุลาเดือนตุลาเป็นอย่างไรบ้างจ้าไม่จบสักทีนะครับท่านผู้ชมยังได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เปลี่ยนเดือนครับท่านเปลี่ยนมาเป็นพฤศจิกายนนะเนี่ยแล้วก็เดือนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ใกล้แล้วครับท่านถามใกล้อะไรวะเนี่ยใกล้จะครึ่งเดือนเข้าไปแล้วตอนนี้ทักษิณระคายผิวหรือยังจ้ายังนะครับท่านเฮ้ยแล้วก็ไอ้อะไรวะอึ่งอ่างคางดำนะครับท่านผู้ชมมันก็ย้ายไปเรื่อยๆนะเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนวันไปเรื่อยๆเปลี่ยนเดือนไปเรื่อยๆโอ้ยถ้าเกิดเป็นผมนี่คงจะต้องมุดรูปี๊บแล้วนะครับท่านผู้ชมถามเพราะอะไรต้องมุดรูปี๊บจ้าอับอายขายขี้หน้าครับท่านแล้วมันเป็นอย่างไรต่อไปจ้าโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยณัฐวุฒิใสยเกื้อครับท่านได้โอภาปราศัยนะเนี่ยในการขึ้นเวทีนะครับท่านผู้ชม Return on Stage ครับท่านในรอบหนึ่งปีอะไรประมาณนี้หรือสองปีไม่อาจแน่ใจแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อทักษิณชินวัตรก็ขึ้นนะครับท่านผู้ชมฮือฮาเกลียวกราวกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้แล้วจะทีนี้ใครจะชนะจ้าสูสีนะครับท่านสูสีมึงรู้ได้อย่างไรเอ้ยอยู่แต่บ้านหรือเปล่าเอ้ยวันนี้ผมมีอะไรว่านัดกับคนสำคัญนะครับท่านผู้ชมคนหนึ่งนะเนี่ยแต่ว่าเพิ่งกลับมาครับท่านแล้วกูจะพูดเพื่ออะไรวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวความแตกบุ๊กดนุพรครับท่านไม่รู้ว่าเป็นโฆษกเพื่อไทยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วว่าเนี่ยชี้เลือกตั้งนายกอบจอุดรธานีแล้วเนี่ยแข่งขันกันสูสีครับท่านทั้งเพื่อไทยทั้งพรรคประชาชนอะไรประมาณนี้ด้านอิงทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเตรียม tag team ลงพื้นที่หาเสียงแล้วตอนนี้ประชาชนบางกลุ่มก็ถามนะเนี่ยเฮ้ย ทำไมนายกอิงนั้นเนี่ยถามทำไมอีกแล้วเนี่ยทำไมตอนนี้ต้องไปต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ครับท่านแล้วทำไมต้องไปจ้าเอ้ยไปปฏิบัติภารกิจนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นมาเวทีปราศัยครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอ๋อเจอแล้วคางคกฟันดำครับท่านเออคาดไปตุลาคมต้นพฤศจิกายนนั้นเนี่ยรัฐบาลช่างเปราะบางเหลือเกินนายกวิกฤตนะเนี่ยเพื่อไทยอยู่ในช่วงขาลอยอะไรประมาณนี้ตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้ายังไม่มีหอกดาบอะไรนะครับท่านผู้ชมข้าไม่ใช่อึงอ่างคางดำครับท่านขยี้ปมป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจจี้พรรคประชาชนสอบให้มันจริงจังหน่อยเว้ยเฮ้ยอย่าแค่โฉบไปโฉบมาเดี๋ยวก็จะมีนะครับท่านรังสิมันต์โรมนะเนี่ยออกมานะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยหลังจากสงสัยเว้ยเฮ้ยประเทศนี้นายกชื่ออะไรตอนนี้นายกมีกี่คนนายกชื่อแพทองธารจริงหรือไม่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะจะเรียกทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมไปชี้แจงในกรรมาธิการอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อตอนแรกผมก็สงสัยนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะทำไมรังสิมันต์โรมรอบรอบก่อนเขาเรียกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับบิ๊กโจ๊กไปนี่ทำไมเขาไม่ไปวะตอนนี้ผมเข้าใจแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติผม โดนเรียกนะครับท่านผู้ชมหรือผมเป็นเสรีพิสุทธิ์หรือว่าเป็นบิ๊กโจ๊กอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ไปถามทำไมจ๊ะเนี่ยถ้าไปมันลดเกรดตัวเองนะครับท่านหรือไม่เพราะอะไรจ๊ะเนี่ยกูระดับพลเอกเว้ยเฮ้ยแล้วเป็นอย่างไรต่อโอ้ยประธานกรรมาธิการนี้เพิ่งวานซืนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนแห่ถามผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรรู้อย่างเดียวครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ปลาหมึกเบนโตะครับท่านสองร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบว่ายไปเก็บไม่จับจากแม่น้ำแยงซีเกียงทางทิศตะวันออกเฉียงตกนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผู้คนก็หาตะวันออกเฉียงตกมันอยู่ทางไหนวะเนี่ยห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มี Nut View คือเสื้อนะครับท่านผู้ชมสี่ร้อยบาทพร้อมส่งครับท่านขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างจ้าอืมก็เรียบเรียงไม่ค่อยถูกนะครับท่านผู้ชมโดยสนามบินอุดรก็เนืองแน่นครับท่านอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนี้นี่อะไรประมาณนี้โอ้ยแล้วเป็นอย่างไรต่อไปตอนนี้โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมาที่เรื่องนี้ก่อนดีกว่าเว้ยเฮ้ยสะดีสะดิ้งเหลือเกินกันเลยทีเดียวทักษิณนอนชั้นสิบสี่นะเนี่ยหนักหัวกระบาลมากเลยใครวะเนี่ยรังสิมันต์โรมครับท่านชื่อหมอยังตอบไม่ได้เลยเฮ้ยถ้าเกิดผมเป็นหมอเหรอจ๊ะกูก็ไม่บอกนะครับท่านผู้ชมสิทธิ์ของข้าเว้ยเฮ้ยทำไมจ๊ะอืมอย่าแตะอะไรประมาณนี้เกี่ยวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจชื่อหมอยังตอบไม่ได้เลยรังสิมันต์โรมเฉลยนะเนี่ยเหตุผลที่จะเชิญทักษิณชินวัตรอืมมาแจงกรรมาธิการปมชั้นสิบสี่อะไรประมาณนี้เออเชิญทักษิณชินวัตรมาแจงปมอะไรวะเนี่ยเออชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจสวนกับทวีสอดส่องเรื่องกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่หาเศษหาเลยชี้สังคมตั้งข้อสงสัยมาตลอดมองข้ามไม่ได้แล้วสงสัยไหมจ้าน้องหนูผมไม่สงสัยนะครับท่านผู้ชมและผมก็ไม่ไปด้วยครับท่านถ้าเกิดผมเป็นทักษิณชินวัตรเป็นทวีสอดส่องเป็นเสรีพิสุทธิ์อะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วถ้าเกิดใครชวนล่ะจ้าจะไปต้องเป็นชวนนะครับท่านผู้ชม อย่างน้อยมันต้องเป็นระดับอดีตนายกรัฐมนตรีสิเว้ยเฮ้ยจะมาเชิญข้าได้ใครบ้างจะเนี่ยชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งครับท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์อะไรพวกนี้นะเนี่ยถ้าเกิดนั่งเป็นกรรมาธิการนะครับท่านผู้ชมประธานแต่เขาคงไม่ลดเกรดตัวเองลงมาแล้วแล้วยังไงต่อจ้าเฮ้ยถ้าระดับนั้นแหละผมไปนะครับท่านผู้ชมระดับบิ๊กจิ๋วอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดเป็นทักษิณเลยล่ะไม่ไปนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้ะเนี่ยสิทธิ์ของข้าครับท่านอย่าเสือกอะไรประมาณนี้เพราะอะไรจ้าเพราะตอนนี้สลิมเริ่มออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยโอ้ยตามมาจากประชาธิปัตย์กันเลยทีเดียวเว้ยสำหรับนายเทพไทยเสนพงศ์นะครับท่านผู้ชมลั่นนะเนี่ยชกตรงเป้าครับท่านเทพไทยหนุนรังสิมันต์โรมนำทักษิณขึ้นเขียงอะไรประมาณนี้อุ้ยกลัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นทักษิณชินวัตรแล้วเป็นอย่างไรต่อตอนนี้เฮ้ยลุงชวนดีใจได้เลยตอนนี้ได้ผู้มาสานต่ออุดมการณ์แล้วถามใครวะน่าจะรังสิมันต์โรมนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านขณะเดียวกันโรมโผล่สับสนนายกคนปัจจุบันใช่แพทองธารจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่รู้มันไปมุดรูปี๊บอยู่ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมหรือว่ามันรู้แล้วก็แกล้งโง่นั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านเฮ้ยแล้วนายกชื่ออะไรวะเนี่ยมันก็ต้องชื่อแพทองธารอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมจะไปให้เป็นชื่ออื่นมันก็คงไม่ได้ครับท่านเฮ้ยแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ Let it be ช่างกับแม่ไปก่อนครับท่านสำหรับเรื่องนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้สลิมเดือดสลิมโวยนะครับท่านผู้ชมหลังจากแพทองธารชินวัตรครับท่านไปต่างประเทศแล้วเนี่ยมีการถามไถ่ว่าเฮ้ยเป็นนายกได้ไม่กี่เดือนนะเนี่ยมีหน้าที่เดินทางไปต่างประเทศแล้วเหรอไปทำอะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยไปให้สลิมมันเดือดหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ครับท่านภารกิจ แอล เอ เสร็จสิ้นนะครับท่านผู้ชมจากลอสแอนเจลิสนะเนี่ยเตรียมบินต่อเปรูครับท่านประชุมเอเปกนะเนี่ยสำหรับสลิมที่ยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเตรียมบินประชุมร่วมเอเปกครับท่านอืม ที่ไหนจะเนี่ยน่าจะเปรูถามมึงรู้ได้ไงก็กูอ่านอยู่เนี่ยสิบสี่ถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับท่านโอ้ยเดี๋ยวก็จะต้องมีเรื่องออกมาอีกมากมายก่ายกองนะเนี่ยเฮ้ยนายกอิงอย่าลืมนะถามอย่าลืมอะไรอีกแล้วตอนไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะเนี่ยอย่าลืมเอา iPad ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมผมไม่มี iPad ว่ะเอา iPad ขึ้นมาทำอะไรถ้าเกิดเป็นผมผมจะไม่พลาดช็อต iPad เลยนะครับท่านผู้ชมเอาให้ไอ้ยุนไอ้แยนไอ้ส้นตีนส้นเบือกอะไรพวกนี้มันดิ้นนะครับท่านแล้วมันดิ้นไหมจ๊ะมันก็ดิ้นดีเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมนับว่ามาถูกทางกันเลยทีเดียวครับท่านถ้าเกิดไอ้พวกของหักสักกะเวนนี่ไม่ดิ้นนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะอิงและตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมยก iPad มาถามยก iPad มาทำยังไงยก iPad มาให้พวกเฮียนี่ดิ้นไม่ใช่โอ๊ยตายแล้วกูขออภัยนะครับท่านผู้ชมถอนคำพูดครับท่านก็ดีวันดีคืนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ว่าความชอบส่วนบุคคลด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยขนาดเดียวกันครับท่านตอนนี้นะเนี่ยเฮ้ยมีเรื่องที่ต้องเตรียมไปแจ้งกกตนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นผมผมไม่ยอมแล้วเว้ยไปแจ้งความเรื่องอะไรจ๊ะช่อพรรณิการ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ออกมาเปิดเผยนะเนี่ยรู้หรือไม่ตอนนี้นะเนี่ยที่จังหวัดเนี่ยอุดรเอออุดรนะครับท่านผู้ชมจะไปสับสนกับอุบลทุกทีเลยเนี่ยอุดรธานีมีการซื้อเสียงนะเนี่ยแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่าซื้อเสียงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มีการแจกกระสุนไปแล้วนะเนี่ยนัดละห้าร้อยอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดตีเป็นภาษาชาวบ้านชาวช่องนะครับท่านผู้ชมก็คือเนี่ยมีการซื้อเสียงหัวละห้าร้อยหัวละพันหนึ่งเป็นอย่างไรต่อไปจ้าเฮ้ยผมก็สงสัยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดสมมติมีหลักฐานอะไรพวกนี้นะเนี่ยมันต้องแจ้งกกตแล้วเว้ยเฮ้ยมันต้องแจ้งตำรวจแล้วแล้วทำไมไม่แจ้งล่ะจ้าเฮ้ยมันจะได้เอามาพูดได้นะครับท่านผู้ชมพอชนะเนี่ยเนี่ย พรรคเราคะแนนเสียงบริสุทธิ์เราได้มาเพราะคะแนนบริสุทธิ์แล้วเนี่ยประชาชนพัฒนาตัวเองแล้วแล้วถ้าเกิดแพ้ล่ะจ้าเนี่ยประชาชนยังสู้เงินเนี่ยอะไรวะยังรับเงินอยู่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะต้องมาทำนองนี้ว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมลักษณะแบบตีหัวเข้าบ้านนะเนี่ยมันเก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวชอบพนิกาครับท่านลั่นนะเนี่ยพรรคใหม่ซึ่งก็คือพรรคประชาชนนี้จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับท่านกว่าสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบจะแลนสไลด์แลนเสลือดอะไรนั่นก็ช่างไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยก็ติดตามครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติประชาชนนะเนี่ยรับเงินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอย่างไรวะเนี่ยแล้วถ้าเกิดเพื่อไทยชนะอีกแล้วเนี่ยไม่ได้อีกแล้ววะเนี่ยเพราะอะไรคะแนนเสียงไม่บริสุทธิ์นะเนี่ยแล้วถ้าเกิดพรรคเขาชนะล่ะจะอ่าได้นะครับท่านผู้ชมคะแนนเสียงบริสุทธิ์มันจะออกมาทำนองนี้ฟันธงก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมกระแสดีมาทุกที่ครับท่านพ่ายแพ้ทุกที่เหมือนกันนะครับท่านสิบเจ็ดต่อศูนย์อะไรประมาณนี้เห็นเขาไปรวมสถิติมากูก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ชวนหลีกภัยครับท่านมาอีกแล้วนะเนี่ยปลุกองค์กรอิสระให้ยึดหลักนิติธรรมกวาดขยะการเมืองไว้ตายแล้วตายแล้วอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมขอได้ไหมว่าเฮ้ยองค์กรอิสระนะเนี่ยยึดหลักนิติธรรมแล้วยังไงต่อกวาดขยะการเมืองนะครับท่านผู้ชมมันทำให้ผมนึกไปถึงพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งเลยนะครับท่านแต่ก่อนนะเนี่ยได้เสียงเป็นร้อยเสียงเลยนะครับท่านผู้ชมรอบที่แล้วเหรอจ้าเหลือห้าสิบกว่าเสียงนะเนี่ยเฮ้ยขยะการเมืองหายไปเรื่อยๆเฮ้ยแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อตอนนี้เหลือยี่สิบห้า ยี่สิบหกเสียงเฮ้ยอย่าบอกนะขยะการเมืองคือประชาธิปัตย์ของผมชวนหลีกภัยอย่ามาด้อยค่าประชาธิปัตย์ไม่ใช่ อ๋อชวนอยู่ประชาธิปัตย์อยู่แล้วครับท่านก็ออกมานะเนี่ยขอร้ององค์กรอิสระเว้ยเฮ้ยให้ช่วยยึดหลักนิติธรรมอะไรพวกนี้ด้วยกับกวาดขยะการเมืองเห็นไหมเนี่ยตอนนี้จะสูญพันธุ์อยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่โอ้ยมันยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็เล็ดดิดบินช่างกับมันไปก่อนครับท่านสำหรับเรื่องนี้เอ้ยโดยไอ้ชั้นสิบสี่นี้ก็มีประเด็นมาเยอะนะครับท่านผู้ชมและประเด็นมาเยอะนี่จะทำอะไรได้ไหมจ๊ะอืมไม่ได้นะครับถามทำไมไม่ได้จ๊ะเนี่ย ฟันธงนะครับท่านผู้ชมมันก็จะมีไอ้พวกจีบปากจีบคอนะครับท่านไอ้พวกหมาสองลางสามลางอะไรประมาณนี้อยู่ตรงนั้นย้ายไปตรงนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าโดนเขาเนรเทศออกจากตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ออกมาเฮ้ยจัดรายการอยู่นั้นเนี่ยมีการแบบอืมอืมอืมจีบปากจีบคอนะครับท่านผู้ชมแล้วถามมึงไม่จีบปากจีบคอเหรอผมก็จีบปากจีบคอนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมยังไม่ได้ข้างเหมือนกับไอ้ตัวนั้นครับท่านก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวไหนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆไอ้ตัวนี้มันมาแล้วครับท่านเฮ้ยคบทนะเนี่ยถามทำไมเจ้าเนี่ยเฮ้ยตอนนี้มึงชักธงรบแล้วเหรอวะถามทำไมอีกแล้วเนี่ยเหตุเทวดาป่วยทิพย์อะไรประมาณนี้เฮ้ยทักษิณเป็นเทวดาอุ้งอิงเป็นนางฟ้าหรือเปล่าวะเนี่ยนึกถึงเพลงนางฟ้ากับควายขึ้นมาทันใดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วอยู่ๆผมก็นึกถึงนะเนี่ยสงสารพี่น้องประชาชนบางส่วนเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอุตส่าห์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับท่านพ่อแม่บางท่านนั้นเนี่ยก็ส่ง วัวขวาขายนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรจ้าเอาตังมาส่งควายไปเรียนนะครับท่านผู้ชมแล้วควายเรียนจบยังจ้ามันก็ยังเป็นวันยังค่ำนะครับท่านผู้ชมแต่นี่ยังไม่ได้หมายถึงใครครับท่านมาแล้วจ้าคณะนักศึกษาปฏิรูปประเทศนะเนี่ยหลังจากที่หน้าแต่ละตัวนั้นแก่ๆเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่าน เตรียมรองเท้าผ้าใบไว้เฮ้ยมวลชนทั้งหลายแหล่มึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยจะไปบุกแล้วเว้ยเฮ้ยจี้ปปชสอบเทวดาป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่ชั้นสิบสามเอ้ยไม่ใช่ชั้นสิบสี่วันที่สิบสามพฤศจิกายนนี้โดยรอบก่อนก็ทีนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมเออวันนี้วันที่สิบสามพฤศจิกายนนี่หว่านะเนี่ยเฮ้ยทำไมคนมึงเท่านี้อีกแล้ววันเนี่ยถามเท่านี้เหรอเท่าไหนกระจุกยุกอุยหมออ้อยนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเพิ่งเจอครับท่านคปทคุยวัวโตลั่นบอกปปชนะเนี่ยตอนนี้มันเดินมาแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่คนเท่าหยิบหอยครับท่านจะสรุปสำเนาพ่อของนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่นะเนี่ยปมนอนชั้นสิบสี่อะไรประมาณนี้เอาแหละเดี๋ยวอ่านใหม่เอาแล้วคปทบอกปปชจะสรุปสำนวนพ่อของนายกนะเนี่ยนอนชั้นสิบสี่ในเดือนนี้อะไรประมาณนี้เฮ้ยมันก็คงดีใจนะครับท่านผู้ชมคปท ดีลั่นดีใจนะเนี่ยได้ข่าวดีปปชสรุปสำนวนคดีทักษิณชั้นสิบสี่แล้วเฮ้ยแบบนี้อึ่งอึ่งอ่างคางดำก็คงจะต้องดีใจไปด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าจะสำเร็จไหมเนี่ยอืมไม่สำเร็จนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้าไม่รู้เหมือนกันครับท่านกูไม่สำเร็จไว้ก่อนนะครับท่านก็เห็นมันเห่ามันหอนมาจะปีนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่นี่ไม่ได้หมายถึงม็อบส้นตีนส้นมืออะไรนี้นะครับท่านหลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวแล้วกูก็ยังไม่เห็นเลยนะเนี่ยรออยู่ตอนนี้รออะไรวะคลิปชั้นสิบสี่นะครับท่านผู้ชมส่วนประวิตรเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะครับท่านรู้สึกว่าอยากจะเป็นเหมือนเดิมนะเนี่ยนายกอะไรวะเออไอโอลิมปิกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยไม่ดูสภาพหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าไม่ดูสภาพสังขารมันเลยนะครับท่านถามยังไงวะเนี่ยมันน่าทุเรศอ่ะปีนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติเป็นตัวผมนะครับท่านแล้วก็ผมเป็นไอ้ประวิตรอะไรประมาณนี้นะเนี่ยแล้วก็ลงอะไรวะนายกโอลิมปิกสภาโอลิมปิกอะไรประมาณนี้มึงจะเดินไปไหนมาไหนยังไม่ค่อยรอดเลยนะเนี่ยเป็นอย่างไรต่อต้องนั่งรถเข็นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประวิตรเปิดรับสมัครไหมนะเนี่ยคนอะไรวะลุนรถเข็นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยกูจะใช้รถขนผักเลยนะถามทำไมเป็นแบบนั้นจ้ะเนี่ยมันเหมาะสุดนะครับท่านผู้ชมกับประวิตรอะไรประมาณนี้ครั้งก่อนเว้ยเฮ้ยไปเจอสำนักข่าวช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าใน TikTok แล้วว่าเนี่ย อะไรวะเนี่ย นักเรียนดีใจลุงป้อมเข้าโค้งนะครับทุกคนก็อะไรวะประวิตรเข้าโค้งมันเรื่องอะไรวะเนี่ยอ๋อประวิตรวีลแชร์ซิ่งนะครับท่านผู้ชมปุ๊บมาแล้วมีคนดูแล้วก็ เข้าโค้งอะไรประมาณนี้แล้วก็เข้าประตูไปนะครับท่านผมเห็นสภาพแล้วอืมนี่เหรอวะเนี่ยตัวแทนอะไรวะนายกโอลิมปิกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอ้ยมึงวางมือไปซะเถอะไอ้ป้อมถามทำไมจ้าสังขารไม่ได้แล้วครับท่านจะเดินแม่งยังเดินไม่รอดเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ผมก็ยังเชียร์ประวิตรอยู่นะเนี่ยโดยตอนนี้รู้สึกว่าพรรคของนายประวิตรนะครับท่านผู้ชมจะสับสนอลหม่านไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครั้งก่อนก็มีเรื่องของอะไรว่าคลิปเสียงส้นตีนส้นเบื้อกออกมานะครับท่านผู้ชมสักพักมีเรื่องของไอ้สามารถอะไรประมาณนี้นายสามารถก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเนี่ยแล้วทำไมประวิตรถึงต้องขับใส่ไล่ส่งอ๋อไม่ใช่มันชิงลาออกเองนะครับท่านตอนนี้มาเรื่องอะไรอีกแล้วจ้ะเนี่ย เฮ้ยฟิล์มรัฐภูมินะครับท่านผู้ชมอดีตผู้สมัครสสครับท่านพรรคพลังประชารัฐนั้นเนี่ยหลังจากเป็นสสสอบตกลงในเขตกรุงเทพแล้วคนไม่เลือกเป็นอย่างไรต่อก็ได้เกิดคดีความหรือไม่นะครับท่านผู้ชมตอนแรกไอ้ตอนนี้มันเป็นผู้ต้องหาอยู่นะครับท่านผู้ชมเรื่องของพี่หนุ่มกรรชัยครับท่านหลังจากมีการแอบอ้างนะเนี่ยจากนายฟิล์มรัฐภูมิหรือไม่นะครับท่านผู้ชมมีคลิปเสียงยาวออกมายี่สิบเก้านาทีกว่าอ้างว่าเนี่ยต้องจ่ายเงินยี่สิบล้านด้วยเฮ้ยสำหรับไอ้พวกบรรดาบอสดิไอคอนนะเนี่ยบอสปันถ้าเกิดจะไปออกรายการโหนกระแสนะเนี่ยเฮ้ยในคลิปเสียงนะครับท่านพี่หนุ่มกรรชัยเล่าอะไรประมาณนี้โดยเหมือนกับว่ามีการบอกนะเนี่ยถ้าเกิดสังคมจะผิดหรือว่าจะถูกเนี่ยขึ้นอยู่กับหนุ่มกรรชัยคนเดียวเลยนะอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้หนุ่มกรรชัยฟ้องนะครับท่านผู้ชมเอาแทบอืมตัดพี่ตัดน้องกันเลยทีเดียวสำหรับนายฟิล์มรัฐภูมิอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่เบื้องต้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ส่วนตอนนี้ครับท่านทนายเดชาจุกรูหยีหิ้วกันนะเนี่ยกับสนธิลิ้มทองกุลจะเป็นอย่างไรผมได้โผล่ไปเห็นนะครับท่านผู้ชม เดชามาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งครับท่านแต่ไม่รู้ว่ารอบไหนแต่น่าจะเป็นรอบล่าสุดนะเนี่ยผมกับสนธิเหรอตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วนะเนี่ยอืมมาอ๋อก็ว่ากันไปต่างคนต่างอยู่อะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรตอนนี้สนธิไม่ต่างคนต่างอยู่วะเนี่ยสนธิเตรียมฟ้องนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยถ้าเดชาโดนสิบกรรมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กรรมละหกเดือนอะไรประมาณนี้หกห้าโอ้ยห้าปีนะครับท่านผู้ชมเอ้ยสิบสอง ห้า หกสิบแม่มึงเอ้ยถ้าเกิดหกสิบเดือนนี้อ่วมเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นนักกฎหมายก็ไม่รู้ว่าจะได้รอลงอาญาหรือไม่ถ้าเกิดผิดจริงเรื่องหมิ่นประมาทอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ๆนะครับท่านผู้ชมสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุหรือว่าที่ไหนก็สุดแท้แต่ขอให้มีความสุขจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม